เป็นคีย์บอร์ดของ SIGNO ที่ผมให้เป็นอันดับต้นๆเลยนะครับ สวยงามส่งท้ายปีอีกรุ่นหนึ่งของ SIGNO นะครับ เป็นไง โอ้โห บอกเลยว่าสีสันสวยงามวัสดุดี สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับ adpok ก็จะมารีวิวคีย์บอร์ดรุ่นใหม่ล่าสุดของ SIGNO Esports นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น เค บี เจ็ดแปดหนึ่ง นะครับ ซึ่งตัวนี้บอกเลยว่าเป็นคีย์บอร์ดที่ออปชันแล้วก็ฟีเจอร์จัดเต็มมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการปรับตั้งค่ามาโครไฟ อาร์ จี บี ที่มีหลายโหมดมากๆเลยนะผมมีมาให้ถึง ยี่สิบเอ็ด โหมดเลย แล้วก็มีไฟ อาร์ จี บี ตรงขอบคีย์บอร์ดด้วย แล้วตัวนี้นะครับสามารถกันน้ำได้ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ กันอุบัติเหตุเวลาเราทำน้ำหกใส่คีย์บอร์ดด้วยนะครับ ถือว่าใช้งานได้ทนทนเลยนะ แล้วก็มีรับประกันถึง สอง ปีเลย ก่อนที่เราจะไปดูคีย์บอร์ดกันนะครับ เรามาดูฟีเจอร์ที่ตัวกล่องกันก่อนนะครับ ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ นี่กันน้ำ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ก็จะเป็นรุ่นของเขานะครับ เค บี เจ็ดแปดหนึ่ง ตัวสวิตช์นะครับผมจะเป็น Optical Switch นะครับ ให้อัตราการตอบสนองเนี่ยไวมากๆเลย สามารถกดได้ถึง หนึ่งร้อย ล้านครั้งนะผมทนมากๆเลยนะครับ แล้วก็การคีย์เบิลคีย์หลอน การจัดการปุ่มต่างๆ การทำความสะอาดเนี่ยทำได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นบอกว่าคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับ มีโปรแกรมปรับมาโครได้ ปรับโหมดไฟได้นะครับ custom key ต่างๆ ได้ ผมไฟ อาร์ จี บี นะประกัน สอง ปีนะครับ มีโหมดไฟถึง ยี่สิบเอ็ด โหมด อันนี้กดได้ หนึ่งร้อย ล้านครั้งเลย แล้วก็มีที่รองมือด้วยนะผมเป็นแม่เหล็กสามารถถอดเข้าถอดออกได้อย่างง่ายๆเลย ไอ พี หกสิบแปด นะครับผมกันน้ำนะต่อมานะครับด้านหลังนี่ครับโปรแกรมที่ผมบอกไปก็จะมีโปรแกรมปรับมาโครปรับ อาร์ จี บี ด้วยถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะผมการดาวน์โหลดก็เข้าไปที่เว็บ signo esport dot com นี่ครับตามนี้ถ้าดาวน์โหลดไม่เป็นใช้งานไม่เป็นสามารถทักไปถามเพจ SIGNO ได้เลยนะผมแอดมินตอบไวมากๆเลยนะนะครับแล้วก็รายละเอียดปุ่มต่างๆนะครับมีบอกแล้วนะครับด้านหลังสามารถดูรายละเอียดได้เลยนะครับใช้งานง่ายมากๆส่วนนี้ก็จะเป็นรายละเอียดของตัวคีย์บอร์ดนะครับตัวนี้สามารถเลือกได้นะผมว่าจะเอาเป็นสวิตช์สีน้ำเงินเสียงลั่นหรือว่าเอาสวิตช์สีแดงเสียงเงียบนะครับส่วนสายจะเป็นสายไนลอนนะครับยาว หนึ่งจุดแปด เมตรตามนี้เลยแล้วก็มี Full Anti Ghosting นะผมกดได้พร้อมๆกันโดยที่คีย์ไม่ล็อกนะครับเอาละครับผมคิดว่าเพื่อนอยากรู้แหละว่าตัวคีย์บอร์ดเนี่ยมันมีฟังก์ชันไฟยังไงบ้างแล้วก็มีลูกเล่นยังไงเดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยครับผมนี่เป็นไงครับสวยงามไหมผมจะเอามาให้ดูนะครับเป็นไงโอ้โหบอกเลยว่าสีสันสวยงามวัสดุดีสุดๆเลยนะครับนี่ในส่วนของวัสดุนะครับผมจะเป็นอลูมิเนียมนะครับแข็งแรงทนทานนะอันนี้คือด้านบนคีย์บอร์ดนะครับเห็นไหมไฟส่องทะลุตัวหนังสือภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษด้านบนนะผมส่วนด้านล่างจะไม่ทะลุนะครับไฟสวยงามมากๆเลยนะเราดูในส่วนของด้านบนนะครับ จะเป็นแบบนี้อ่ะด้านขอบนะครับเห็นไหม มีไฟ อาร์ จี บี ด้วยนะครับ ไฟ อาร์ จี บี รอบตัวคีย์บอร์ดเลยเห็นไหมครับดูดิ สวยงามมากนะครับ ในส่วนของ ด้านล่างคีย์บอร์ดนะครับก็จะมียางกันลื่นแล้วก็จะมีที่ปรับระดับความสูงนะครับ อ่า แม้ทีนี้เดี๋ยวผมจะลองเอาตัวที่รองมือมาให้เพื่อนได้ดูกันนะครับ นี่ครับที่รองมือจะเป็นแบบนี้เป็นพลาสติกนะครับ มีฐานยางกันลื่นด้วยนะครับ เวลาเราจะใช้เราก็แค่ วาง ปุ๊บมันก็จะดูดเข้าไปแบบนี้เลยนะครับฟืบแม่เหล็กเนี่ยก็ถือว่าดูดได้กำลังดีนะครับผมไม่เบาเกินไปนะครับผมจะลองขยับให้ดูนะ เห็นไหมครับ ดูดแรงอยู่นะครับ นี่ อ่ะเนี่ยครับอ่ะผมจะลองยกดู เนี่ยครับดูดขึ้นมาแบบนี้เลย นะครับก็ถือว่าแม่เหล็กถือว่าดูดโอเคอยู่นะครับไม่ไม่ไม่เบาเกินไปนะครับนี่ครับลองดูนะ นี่ครับดูดเข้าไป อ่าประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของสวิตช์กันดีกว่าผมว่าสวิตช์เนี่ยเป็นยังไง feeling ในการกดเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ เอาคีย์เดียวก็พอตัวนี้ก็จะ แถมที่ดึง keycap ออกมาให้เราด้วยผมเผื่อเราทำความสะอาดนะครับ นี่ครับ ในส่วนของสวิตช์มันจะเป็นออกสีกรมท่านะครับการกดก็จะกิ๊ดหนึ่งทีขึ้นมาก็ดังคลิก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 นะครับ อ่ะลองฟังเสียงกดดูนะครับ อันนี้คือระยะเสียง เหมือนตอนที่เราใช้งานกันปกติเลยนะครับ ผมไม่ได้เอาไมค์เข้าไปใกล้นะครับเพราะว่าถ้าเอาไมค์เข้าไปใกล้เนี่ยเสียงมันจะดังแบบเกินจริงนะครับเราแบบจำลองสถานการณ์กันจริงๆเลยแล้วกันนะครับอ่ะ ผมลองพิมพ์ชื่อผมนะครับ อ่ะเป็นยังไงบ้างครับเพื่อนผมคิดว่าเสียงเนี่ยลั่นมากๆเลยนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของโหมดไฟกันดีกว่านะครับว่าโหมดไฟเนี่ยจะมี ลูกเล่นยังไงมีกี่โหมดนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันต่อเลยครับ เรามาดูในส่วนของโหมดไฟกันเลยนะครับการปรับโหมดไฟก็กด เอฟ เอ็น นะครับแล้วก็กดปุ่มนี้นะครับอ่ะเราจะมาไล่ดูเลยนะครับ อันนี้รู้สึกว่าจะเป็น breathing นะครับเหมือนหายใจ อ่ะเราสามารถเปลี่ยนสีได้นะครับโดยการกดปุ่มตรงนี้ เพิ่มความสว่างลดความสว่างนะครับผมกดตรงนี้นะครับ นะผมปรับสีก่อนนี่ครับ นะ จะได้ประมาณนี้นะ ส่วนเพิ่มความไวนะครับโดยการกด เอฟ เอ็น แล้วก็กดขวา เห็นไหมครับมันก็จะไวแบบนี้เลย นะลดความไวนะประมาณนี้ โอเค เราจะไป เรื่อยๆเลยนะครับ โอเคก็หมดไปแล้วนะครับกับโหมดไฟหลักต่อมานะครับการปรับโหมดไฟตรงขอบ นะครับกดตรงนี้ครับกดปึ๊บ นี่ครับ ปรับไปเรื่อยๆก็จะปิดนะครับสามารถปิดได้ส่วนไฟหลักนะครับปิดยังไงก็คือกด เอฟ เอ็น นะครับแล้วก็กดปุ่มนี้มันจะปิดเลย นะครับ เปิดไว้ ต่อมาจะเป็นในส่วนของ การ ปรับ ตรงนี้นะครับจะเป็น custom key นะครับจะมีแบบคีย์เขาทำไว้แล้วนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นะประมาณนี้ทีนี้ custom key เนี่ยทำยังไงก็มันจะมี custom หนึ่ง custom สอง custom สามนะครับส่วนนี้ผมตั้งไว้แล้วนะ โอเคเดี๋ยวผมจะมาตั้งให้ดูนะครับผมว่ามันปรับตั้งค่ายังไงก็คือกด เอฟ เอ็น นะครับแล้วก็กดปุ่มนี้ปึ๊บ มันจะกระพริบนะครับระหว่างที่มันกระพริบเนี่ยเราสามารถตั้งค่าไว้ได้เลยนะครับ ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนสีใช่ไหมเรากดอีกทีหนึ่งเห็นไหมมันก็จะเปลี่ยนสี เลือกสีได้เอาผมเอาเป็นสีเขียว กด เอ็น ครั้งหนึ่งแล้วก็กดตรงนี้ save เห็นไหมทีนี้เรากด นี่ custom key ไหมเห็นไหมมันก็จะเป็นปุ่มตรงนี้นะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆกับคีย์บอร์ด เค บี เจ็ดแปดหนึ่ง ตัวนี้ เป็นไงบ้างครับโอเคไหมชอบกันหรือเปล่านะครับส่วนตัวผมเนี่ยเป็นคีย์บอร์ดของ SIGNO ที่ผมให้เป็นอันดับต้นๆเลยนะครับเออน่าสนใจมากๆนะครับก็คือโหมดไฟเยอะฟีเจอร์ฟังก์ชันครบเลยนะครับผมสามารถตั้งมาโครได้มีโปรแกรมปรับโหมดไฟสะดวกสบายมากๆเลยนะครับแล้วก็มีที่รองมืออีกต่างหากประกันเต็มสองปีนะครับไม่จัดไม่ได้แล้วนะครับส่วนสายเนี่ยก็จะเป็นสายถักด้วยนะครับหัว ยู เอส บี ก็เป็นหัวชุบทองด้วยนะครับช่วยให้สัญญาณมันเสถียรมากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนราคาคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับถือว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างคุ้มมากๆเลยนะครับส่วนถ้าใครดูแล้วสนใจสามารถสั่งซื้อกับ adpok ได้เลยนะครับมีเก็บเงินปลายทางนะผมเก็บเงินปลายทางเนี่ยเพิ่มห้าสิบ บาทนะครับแต่ถ้ามาจาก YouTube เนี่ยสามารถขอส่วนลดเพิ่มเติมได้ นะครับ อ่าเป็นไงบ้างครับชอบกันไหมครับนี่ โอเคเนาะประมาณนี้แล้วกันนะ เอ๊ะสวยไหมครับ ผมว่าสวยเลยแหละชอบเลยนะ เป็นคีย์บอร์ด สวยงามส่งท้ายปีอีกรุ่นหนึ่งของ SIGNO นะครับ โอเคครับ ผมไปแล้วครับสวัสดีครับยังไงก็ฝากกดติดตามช่องผมด้วยนะครับบาย